ชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงเดือนสิงหาคมชะตาของคุณ มีมุมที่ดี สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับชัยเสริฐกิ่งเพชรนะครับนะผู้ที่จะมาพยากรณ์ชะตาของคุณในช่วงเดือนสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับวันนี้ผมมากับน้อง เฮงเฮงนะครับแล้วก็น้องมารวยนะครับนอนอยู่ข้างหลังนะครับนั้นฉะนั้นแล้วเนี่ยฝากกดถูกใจกดติดตามกดแชร์คลิปนี้ให้ผมกับน้องถุงทองและน้อง เฮงเฮงด้วยนะครับนะที่บ้านมีแมวหลายตัวครับหลายสีนะครับนะก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะพยากรณ์ดวงช่วงเดือนสิงหาคมตอนนี้ดาวประจำตัวของคุณเนี่ยจะโคจรอยู่ราศี อยู่เรือนของอาทิตย์ อังคารอยู่เรือนอาทิตย์เป็นคู่ศัตรู นะครับแต่โบราณว่ายังเป็นอังคารที่ดีที่จะบุกบั่นต่อสู้ ในความเป็นไป นะครับโดยที่ดาวอังคารยังทำมุมกับดาวมฤตยูเป็นห้าแก่กันแล้วมีดาว พฤหัสเป็นเจ็ดนะครับนะแล้วก็ดาวประจำตัวของคุณเนี่ยทำมุมเป็นสี่ต่อลัคนา นะครับยังมีดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนการงานโคจรอยู่มุมแห่งความสำเร็จนะครับแต่ถูกดาวพระเสาร์เล็งนะครับนะจะเกิดสิ่งใดเจาะกันไปในเรื่องราวของท่านที่ทำงานประจำ ในช่วงนี้ท่านใดที่ทำงานประจำนะในช่วงนี้ชาวพิจิกเนี่ยนะครับช่วงนี้มีโอกาสที่ดีนั่นหมายถึงว่าการสร้างเครดิตความน่าเชื่อถือในงาน นะมีโอกาสเกิดขึ้นมีสิ่งที่ดีมีความ มีเครดิตมากขึ้นนะครับมีความน่าเชื่อถือโดยเฉพาะท่านใดที่ได้อยู่ในหน่วยงานราชการ หน่วยงานอะไรต่างๆที่ข้องเกี่ยวกับต่างประเทศงานอะไรต่างๆที่ข้องเกี่ยวกับต่างชาติงานอะไรต่างๆที่ข้องเกี่ยวกับการศึกษา งานอะไรต่างๆหรือไม่ต้องเป็นงานประจำก็ได้ขอให้คุณอยู่งานอะไรต่างๆที่ข้องเกี่ยวกับการศึกษาการเรียนรู้การต่างประเทศ โซเชียลออนไลน์ นะครับเพราะว่าดาวอาทิตย์เนี่ยร่วมกับดาวพุธอยู่นะครับนะมันแปลว่างานวิชาการทุกรูปแบบงานพูดนะการติดต่อนะครับท่านใดที่ทำงานด้าน ไอ ที คอมพิวเตอร์ซอฟต์แวร์นะครับต่างๆยังมีมุมที่ดีนะครับมีเครดิตมีความน่าเชื่อถือในความเป็นไป นะครับดาวดาวที่อยู่ตรงนี้นะครับยังให้คุณกับชาวลัคนาราศีพิจิกในเชิงของการ ลุยบุกเบิกหรือการริเริ่มสิ่งใหม่ๆการทำอะไรใหม่ๆการวางแผนการเซตตัวการทำอะไรต่างๆวางแผนใหม่ๆเรื่องงานนะครับจะมีมุมแห่งความสำเร็จช่วงนี้คุณจะแต่งกับงานมีวิถีจิตใจวางไว้ที่งานมีเหตุการณ์ให้ คือถ้าไม่ได้ทำงานประจำเนี่ยทำงานส่วนตัวก็จะคิดเรื่องงานวางแผนการงานก็คือกิจกรรมที่คุณทำอยู่ทุกวันมีเหตุการณ์ให้การวางแผนเซตตัว นะมีเรื่องรอบคอบเรื่องงานมากขึ้นมีให้มีเหตุการณ์ให้วิถีทางอารมณ์ทางจิตใจเนี่ยไปวางไว้ไปโฟกัส นะหรือว่าเอาใจไปวางไว้อยู่ตรงนั้นนะครับเกี่ยวกับงานมากขึ้นเป็นช่วงที่วิมังสาไข้ครวญไต่ตรองทบทวนเรื่องงานได้ดีมากขึ้นเพราะดาวพฤหัสก็เล็งมาที่ดาวประจำตัวด้วย นั่นหมายถึงว่าปัญญาในการพิจารณาต่างๆเกี่ยวกับงานจะสำเร็จเช่นคุณจะตัดสินใจย้ายงานตัดสินใจเปลี่ยนงานตัดสินใจเริ่มงานตัดสินใจทำอะไรต่างๆเกี่ยวกับงานหรือวางแผนหรือเปลี่ยนขั้นตอน ต่างๆนะมีมุมที่จะมีความสำเร็จนะครับใช้ปัญญาทิ่มแทงต่างๆเกี่ยวกับงานมีมุมที่ดีงานที่ต้องใช้ปัญญาใช้ความสามารถเฉพาะตัวจะโดดเด่นจะบุกบั่นจะลุยและมีความสำเร็จเป็นอย่างดีในช่วงเดือนสิงหาคม มันยังแปลอีกอย่างหนึ่งว่านะครับชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยจะมีงานยากขึ้นมีงานที่คนอื่นทำไม่ได้คุณจะได้ทำมีงานน่าเบื่อก็ได้นะครับมันแปลว่ามีงานมีอุปสรรคบางอย่างทางการงานที่ต้องใช้ปัญญาให้ใช้ความสามารถเข้าไปแก้ไข นะไม่เช่นนั้นมันแปลว่ามีเรื่องหยุดงานมีเรื่อง พักงานมีเรื่องลางานมีเรื่องไปทำงานสายหรือมีเรื่องไปทำงานไม่ตรงเวลามันแปลว่ามีคนมาก้าวก่ายทางการงานมีคนมาจ้องจับผิดเรื่องงานมีคนมาหาเรื่องเรื่องงานนะครับแต่ช่วงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ นะท่านใดมีนะครับจะให้การสนับสนุนหรือเริ่มมองคุณในแง่ดีมากขึ้นนะครับชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยนะครับดาวพุธยังจะโคจรเข้าเรือนการงานในช่วงห้าสิงหาไปจนถึง ประมาณวันที่สิบเจ็ดสิงหาถึงยี่สิบสองเลยนะครับนะต้องบอกว่าท่านใดที่รอการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนงาน หรือท่านใดที่รอโอกาสในการงานเกี่ยวกับต่างประเทศหรือทำเกี่ยวกับต่างประเทศอยู่มีมุมที่ดีมันยังหมายถึงว่านะครับ การจัดระเบียบเรื่องงานใหม่ๆ ตรงนี้นะครับจะดีกับดวงชะตานะครับ นะมันแปลว่ามีเรื่องเบื่อเบื่อในนายเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งด้วยเกิดขึ้นนะครับอาจจะแปลว่างานหนักขึ้นเหนื่อยขึ้นมีเรื่องเหนื่อยมีเรื่องอึดอัดบ้างเรื่องงานนะครับเป็นลักษณะนั้นนะครับนะมีโอกาสเกิดช่องทางรายได้ใหม่หรือบางท่านอาจจะมีรายได้สองทางมีช่องทางรายได้พิเศษหรือท่านใดเป็นนักขายอาจจะมีอินคัม เข้ามามีเป็นลักษณะของแบบ เงินพิเศษบางอย่างเข้ามามากขึ้นนะครับก็ได้นะครับด้วยดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะครับโคจรอยู่ตรงเนี้ย นะครับถูกดาวพระเกตเล็งดาวพุธดาวอังคารดาวศุกร์ด้วยฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องบอกว่า ต้องบอกว่านะครับมีโอกาสที่ดีเรื่องของการเงิน นะครับนะชาวลัคนาพิจิกเช่นขาดเงินได้เงิน แม้คือมันคือดาวดาววินาศเนี่ยคือดาวศุกร์เนี่ยโคจรร่วมกับดาวเจ้าเรือนมรณะร่วมพระเกต เวลาได้อะไรเนี่ยนะครับคุณมักจะได้มาแล้วเสียออกไปกึ่งหนึ่งได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยได้มาต้องจับจ่ายได้มาต้องเสียไปมีเรื่องให้มีรายจ่ายมากขึ้นหนักขึ้นหรือจ่ายไปกับหนี้สินมีเหตุการณ์ให้จ่ายไปกับหนี้สินหรือคดีความเกิดขึ้นด้วยในช่วงเดือนนี้ไม่เช่นนั้นมันแปลว่าภาระรายจ่ายบางอย่างที่สร้างไว้ที่หนักอึ้งต้องจับจ่ายออกไป นะครับนะมันเป็นลักษณะนั้นนะครับดวงบอกว่าจะมี ดวงบอกว่าจะมีเพื่อนร่วมงาน แข็งข้อมีอะไรให้ยอมไม่เช่นนั้นมีปัญหา หรือว่ามีเหตุการณ์ให้ มีเพื่อนเนี่ย เข้ามาเกี่ยวกับงาน นะครับให้เน้นผลสำเร็จเป็นทีมให้เน้นผลสำเร็จเป็นกลุ่มให้เน้นผลสำเร็จเชิงสองคนขึ้นไปอย่าโชว์เดียวจะไม่ดีนะครับ ในด้านของดวงบอกบอกว่าทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมเป็นก้อนเกิดสิ่งที่ดีมากนะครับมีความสำเร็จอาจจะเกิดงานเป็นกลุ่มเป็นทีมเป็นก้อนหรือคุณจะต้องไปงานสังคมมีงานสังคมให้คุณเข้าไปช่วยหรือว่าคุณต้องไปยุ่งเกี่ยวกับงานของคนอื่นมีคนมาขอคำปรึกษาช่วยให้คุณไปช่วยเหลือแก้ไขปัญหาบางอย่างหรือว่ามีคนมีปัญหาบางอย่างเข้ามาขอคำปรึกษาคุณนะครับจะมีโชคจากเพศตรงข้ามโดยมีเพศตรงข้ามเข้ามาทางงานหรือมีเพศตรงข้ามเอาเรื่องงานมาคุยกับคุณหรือมีเหตุแห่งงานให้เจอเพศตรงข้ามมีเพศตรงข้าม เข้ามาคุยคุยแล้วเจอกันแล้วต้องมาคุยเรื่องงานกันหรือว่าเอาเรื่องงานไปคุยโดยไม่มีเรื่องอะไรสำหรับคนที่คุยคุยกันอยู่อาจจะมีเรื่องงานคุยกันมีเรื่องให้ปรึกษาหารือกันเรื่องงานนะครับหรือรวมไปถึงว่าท่านใดที่โสดมีโอกาสมีตัวเลือกมีคนเข้ามาในช่วงเดือนสิงหาคมคือดาวคู่โคจรโดดเด่นชาวพฤษภในช่วง ชาวพิจิกนะครับในช่วงเดือนสิงหาเนี่ยนะครับมีโอกาสมีตัวเลือกแต่ต้องดูให้ดีต้องดูให้ดีนะครับระวังเขาคุยกับคนอื่น ด้วยนะครับไม่ได้คุยกับคุณคงเพียงคนเดียวหรือมันแปลอย่างนี้ก็ได้ว่า ช่วงนี้มีโอกาสเจอแม่ไม้พ่อไม้ต่างชาติต่างภาษา นะครับ นะดวงบอกว่ามีคนในครอบครัวหรือญาติพี่น้องมาก้าวก่ายเกี่ยวกับคู่คุณ เกี่ยวกับความรักคุณเกี่ยวกับคู่คุณนะอย่างนี้ก็ได้นะครับในช่วงเดือนนี้หรือมาถามทุกข์ถามสุขอะไรลักษณะนี้อยากรู้อยากเห็นอะไรลักษณะนี้นะครับดาวบอกว่านะครับการงานจะเข้าที่เข้าทางเพราะดาวการงานจะโคจรโดดเด่นด้วยในช่วงกลางเดือนไป นะครับนะตัดสินใจต่างๆทางการงานลุยได้เลยนะครับนะในดวงบอกมาลักษณะนั้นนะครับแต่ต้องระวังการปะทะ ระวังส่วนหัวมีปัญหาเป็นไมเกรนสายตาความดันไล่หรือว่าเป็นลักษณะของช่วงท้องลำไส้ภูมิแพ้ผิวหนังมีเหตุการณ์ให้เลือดออกบาดแผลเกิดขึ้นได้ง่ายด้วยนะครับช่วงนี้ได้ปัญญาได้มีโอกาสได้ปัญญา ได้เติมเต็มองค์ความรู้บางอย่างได้ความรู้บางอย่างเข้ามาพัฒนาองค์ความรู้เดิมหรือได้ความรู้ใหม่ๆเข้ามาพัฒนาต่อเติมสิ่งที่ไม่รู้นะครับเกิดขึ้นในดวงชะตาช่วงนี้คุณจะเนื้อหอมมีเสน่ห์เป็นผู้หญิงก็จะมีคนมาชอบนะครับแต่ว่าเป็นช่วงที่เนื้อหอมกับคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือคนที่ ผ่านการมีคู่อยู่แล้วหรือว่าเป็นคนที่ต่างถิ่นแดนไกลต่างจังหวัดนะครับชาวพิจิกในช่วงนี้นะครับนะผมพยากรณ์ไว้ประมาณนี้นะครับนะก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามกดแชร์คลิปนี้อ่าลืมนิดหน่อยนะครับในเรื่องของโชคลาภโชคลาภในช่วงต้นเดือนนั้นชาวพิจิกนั้นโชคลาภจะมาจาก คือมาจากงานหมายถึงว่าการงานคุณมีขยับการขยับตัวหรือมีการขยับอะไรใหม่ๆเรื่องงานหรือว่าพยายามจะขยับอะไรบางอย่าง นะไม่เช่นนั้นมันแปลว่า เลขออฟฟิศเลขสำนักงาน นะครับออกสลาก หรือมันไม่เช่นนั้นมันแปลอย่างนี้ก็ได้ว่า เลขเกี่ยวกับผู้ใหญ่ผู้ชาย สถานที่ตั้งวัดใกล้บ้านอะไรลักษณะนี้นะครับนะให้โชคคุณก็ได้นะครับมันรวมไปถึงว่า จะได้โชคจากเพื่อนฝูงมิตรสหายมีเพื่อนทางไกลติดต่อเข้ามาให้ ก็ได้นะได้คุยกันอะไรอย่างนี้ก็ได้นะนะครับนะหรือว่ามันแปลว่า มีคนใกล้ตัวเนี่ยบางคนเนี่ยนะครับ เลขนำโชคก็ควรใช้ตามเขาอะไรลักษณะนี้นะครับนะหรือเลขเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์เลขผู้ใหญ่ผู้ชายอายุพศเกิดผู้ใหญ่ผู้ชายใกล้ตัวตรงนี้ก็ได้นะครับฉะนั้นแล้วชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับผมพยากรณ์ไว้ประมาณนี้นะครับนะแต่รายจ่ายค่อนข้างเยอะนะเพราะว่าดาวพระเกตเนี่ยกับดาวอังคารเนี่ย นะครับร่วมกันอยู่นะครับนะแล้วก็ ดาวพฤหัสในนวาง นะครับก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยรายจ่ายต่างๆอาจจะมากขึ้นหรือว่าเวลาได้มาอาจ ต้องจ่ายออกไปนะครับแต่ดาวอาทิตย์จะโคจรเข้าไปเล็งดาวพฤหัสบดีในเดือนนี้นะครับต้องมีโอกาสดีๆเรื่องเงินแน่นอนรอเงินก้อนอะไรบางอย่างมีโอกาสได้หรือว่ามีโอกาสขาดเงินจะได้เงินนะนะครับในดวงบอกมาลักษณะนั้นนะครับนะหานั้นแล้วเนี่ยชาวลัคนาราศี พิจิกนะครับ ที่รอการจัดการเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับบ้านนะครับก็จัดการได้เลยนะครับวันนี้